กลับมาแต่งงานกับเซี่ยเมิ่งเหยาเป็นเรื่องที่เขาคิดมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ความแค้นระหว่างเขากับตระกูลเฉินยังไม่จบลง การแก้แค้นของเฉินอิงโรยังมาไม่ถึงสักที ตอนนี้เขากลับไปแต่งงานกับเซี่ยเมิ่งเหยาจะเป็นการใส่พวงกุญแจล็อกตนเองและเป็นการทำร้ายเซี่ยเมิ่งเหยาด้วย พี่เฟิง หลี่สื่อผิงและหวางซือหยวนวันนี้ยังไม่มาเลยครับ เฉินเฟิงเพิ่งเดินเข้าไปในออฟฟิศ หลี่เล่อบอกกับเขาเสียงเบา ไม่มาก็ไม่มา เฉินเฟิงคลายยิ้มบางๆสำหรับหลี่สื่อผิงและหวางซือหยวน ไม่อยู่ในสายตาของเขาดังนั้นเขาเองก็ขี้คร้านไปสนใจสองคนนั้น พี่เฟิงพี่ว่าหลี่สื่อผิงจะแก้แค้นพวกเราสองคนไหมครับ หลี่เล่อถามอย่างเชิงไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขากลับคาดหวังให้หลี่สื่อผิงเป็นฝ่ายแก้แค้นเฉินเฟิง หากเป็นเมื่อก่อนเขาไม่มีวันมีความคิดแบบนี้แต่ตอนนี้เขากลับอยากให้หลี่สื่อผิงมาหาเรื่อง แน่นอน เฉินเฟิงพยักหน้าเบาๆหลี่เล่อตะลึงงัน แต่ต้องน้ำเข้าสมองเขาก่อน เฉินเฟิงยิ้มแล้วพูดเสริมเป็นจริงตามนั้นถ้าน้ำเข้าสมองหลี่สื่อผิงเขาก็จะมาแก้แค้นจริงๆแต่ความเป็นไปได้นี้น้อยเสียกว่าถูกรางวัล5 ล้านหยวนเสียอีก หวังว่าน้ำจะเข้าสมองเขานะครับ หลี่เล่อถอนหายใจด้วยความผิดหวัง หลี่สื่อผิงไม่ใช่คนโง่จากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนต่อให้เขาตาบอดก็คงจะดูออกกว่าเฉินเฟิงไม่ใช่คนธรรมดา กว่าหวางซือหยวนจะตื่นนอนก็10 โมงกว่าแล้ว ตอนที่เธอเพิ่งตื่นขึ้นมานั้นรู้สึกว่าร่างกายปวดเมื่อยไปหมด โดยเฉพาะส่วนล่างของตนเองรู้สึกปวดเมื่อยเป็นอย่างมาก เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หวังซือหยวนขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธอจำได้เพียงอย่างเดียวว่าหลี่สื่อผิงยื่นไวน์แดงให้เธอ หลังจากดื่มไวน์แดงลงไปแล้วนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เธอกลับจำไม่ได้เลย ทว่าเรื่องจำไม่ได้ก็ส่วนเรื่องจำไม่ได้ ความปวดเมื่อยตรงร่างกายท่อนล่างของเธอกลับเป็นความจริง สำหรับผู้หญิงที่เคยมีประสบการณ์ด้านนั้นมาก่อน เธอรู้ดีว่าความปวดเมื่อยนี้เกิดจากอะไร แต่อาศัยหลี่สื่อผิงเพียงคนเดียว เกรงว่าคงจะไม่ได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้สีหน้าของหวางซือหยวนเปลี่ยนไปในทันที สื่อผิง หวางซือหยวนสูดลมหายใจเข้าแล้วร้องตะโกน หลังจากเธอร้องตะโกนไปได้ไม่กี่วินาที หลี่สื่อผิงที่ใต้ตาดำคล้ำเดินออกมาจากห้องข้างๆ เมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาของหวางซือหยวน หัวใจของหลี่สื่อผิงเต้นแรงอีกครั้ง ซือหยวนคุณตื่นแล้วหรอ หลี่สื่อผิงพยายามฝืนยิ้ม เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หวังซือหยวนไม่ได้ตอบคำถามหลี่สื่อผิง แต่กลับมองไปที่หลี่สื่อผิงด้วยความเย็นยะเยือกแล้วเอ่ยถาม เมื่อคืนไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นนี่ หลี่สื่อผิงพูดติดขัดไม่กล้าสบตาหวังซือหยวนดูจากสีหน้าของหวังซือหยวนเห็นได้ชัดว่าเธอจะรู้แล้วถ้าเขาพูดความจริงออกไปหวังซือหยวนคงฆ่าคนแน่ๆ เป็นไปไม่ได้ หวังซือหยวนกัดฟันกรอดเท่าหากหลี่สื่อผิงพูดออกมาตรงมาตรงว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเธอคงไม่สงสัย แต่หลี่สื่อผิงกลับพูดตะกุกตะกัก ดูแล้วมีปัญหาชัดๆ คุณวางยาในไวน์ใช่ไหม เหมือนนะว่าคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ หวังซือหยวนกัดฟันถามกระทันหันถึงแม้คอของเธอจะไม่แข็งมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นดื่มแค่แก้วเดียวก็เมา แต่เมื่อคืนไวน์แดงที่หลี่สื่อผิงรินมาให้เธอนั้น เธอดื่มไปแค่ครึ่งแก้วก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว อีกทั้งวันนี้ตอนเช้าเธอก็ยังจำไม่ได้อีกว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้น อาการแบบนี้มีเพียงแค่วางยาเท่านั้นที่จะสามารถอธิบายได้ เปล่า เปล่า หลี่สื่อผิงปฏิเสธด้วยความกระวนกระวาย หวังซือหยวนเดาได้อย่างรวดเร็วว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ทำให้เหนือความคาดหมายของหลี่สื่อผิง คุณเห็นฉันเป็นคนโง่หรอคะ สีหน้าของหวังซือหยวนเขียวไปหมด เธอร้องตะโกนท่าทีของหลี่สื่อผิงเป็นเครื่องยืนยันสิ่งที่เธอคาดเดา แก้วไวน์เมื่อคืนถูกวางยา ซือหยวนผมไม่ได้วางยาคุณคิดมากเกินไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่พูดความจริงฉันจะแจ้งความ หลี่สื่อผิงอยากจะพูดอธิบายแต่หวังซือหยวนกลับพูดด้วยสีหน้าโกรธเคือง เวลานี้เธอแทบจะบ้าแล้วถึงแม้ไม่รู้ว่าเมื่อคืนใครเป็นคนนอนกับเธอ แต่ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหลี่สื่อผิง ไม่แน่หลี่สื่อผิงอาจจะเห็นเธอถูกคนคนนั้นข่มขืนต่อหน้าต่อตา เมื่อได้ยินคำว่าแจ้งความสองคำนี้ หลี่สื่อผิงตัวสั่นทันทีเขาพูดโดยไม่แม้แต่จะคิด ห้ามแจ้งความ เมื่อวานก่อนที่หลี่อี้จะไปได้เตือนเขาแล้ว ห้ามทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คลิปในมือของหลี่อี้จะทำให้เขาเสียชื่อ ทางด้านซงเต่าเฟิงก็ไม่มีวันปล่อยเขาเอาไว้แน่ ดังนั้นห้ามแจ้งความเด็ดขาด แจ้งความเท่ากับรนหาที่ตาย ซือหยวนคุณฟังผมนะเรื่องมันเป็นแบบนี้ เมื่อเห็นหวังซือหยวนที่สติแตกด้วยความโมโหกำลังจะโทรศัพท์ไปแจ้งความ หลี่สื่อผิงรีบไปคว้าโทรศัพท์ในมือของหวังซือหยวนมา เขาพูดด้วยหน้าเศร้า ไวน์ที่คุณดื่มเมื่อคืน ผมเป็นคนวางยาจริงๆ เมื่อได้ยินหลี่สื่อผิงยอมรับหวังซือหยวนรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาทันที เหมือนมีคนเอาขวานมาฟาด ผ่านไปนานครู่หนึ่งกว่าหวังซือหยวนจะดึงสติกลับมา หลังจากที่เธอดึงสติกลับมาแล้วนั้น ใบหน้าคู่สวยมีน้ำใสไหลรินลงมา ทำไมคุณต้องวางยาในไวน์ของฉันด้วย หวังซือหยวนเงยหน้าขึ้นถามด้วยเสียงแหบพร่า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 470 คือเฉินเฟิง